มาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับฝน ใน พื้นที่ตำบลไผ่กองดินอำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักพี่น้องนะครับ แต่ว่า ไม่มีลมพายุ หลายวันแล้วไม่ได้ตก วันก่อนก็คิดว่าจะตก เมื่อวาน ก็คิดว่าจะตก ก็ไม่ตกนะพี่น้องแต่ว่ามันครึ้มๆแต่ว่าวันนี้นะครับ ให้พี่น้องมองนู้น ท้องฟ้าเป็นยังไงพี่น้อง มืดครึ้มไหม โอ้เสียงฟ้าร้องอะพี่น้องนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับ ดูสภาพอากาศ ดูพี่น้องนะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับ ท้องฟ้า นะครับ ก็ดูเอาพี่น้องนะครับ คืนนี้ก็ คงจะตกทั้งคืนนั่นแหละพี่น้องนะครับ คงจะตกทั้งคืน คืนนี้ก็คงไม่ต้องเปิดแอร์ปกติเปิดแอร์พี่น้องนะครับ ก็เปิดไว้ตั้งแต่หัวค่ำ ประมาณ1 ทุ่มประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก ตี 2ประมาณตี 2นี่แหละก็ปิดแอร์นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว อ้าวทำท่าเหมือนจะตกหนักนะครับ เริ่มซาแล้วพี่น้องเริ่มซาแล้ว ในพื้นที่นะครับในพื้นที่บ้านของพี่น้องเป็นยังไงบ้าง ในพื้นที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็มีข้อมูลข่าวเยอะแยะนะครับ ตามเพจตามเฟซเนี่ยบอกว่าน้ำท่วมหนัก ก็เห็นอยู่นะครับว่าน้ำ ท่วมหนัก แล้วก็มีพี่น้องประชาชนพี่น้องทหารศึกของเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งคืนพี่น้องนะครับ ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9เขาก็ มีข่าวอยู่ตลอด แล้วก็ในสื่อโซเชียลโดยเฉพาะเพจอีจันนะครับ ก็เหมือนว่าเขาไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารอยู่ที่นั่น ส่วนผมนะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่าไม่ได้เดินทางไปนะครับ ก็อยู่ที่บ้าน ปกติแล้วจังหวัดสุพรรณบุรีในพื้นที่ บ้านของผมเนี่ยนะครับ ก็ ไม่รอดนะครับ น้ำก็จะท่วมแต่ว่าบริเวณบ้านนะครับ บริเวณพื้นที่บริเวณนี้มันยังไงก็ไม่ท่วมพี่น้องยังไงก็ไม่ท่วม แต่ว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงให้พี่น้องมองไปนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่เห็นตรงต้นไม้ตรงนู้นนะครับ ที่ต้นไม้ตรงสูงนะครับ บริเวณนั้นเป็นคลองบางยี่หน ซึ่งเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับ แม่น้ำน้อยอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำก็จะไหลลงมาเนี่ยพี่น้องนะครับ ในคลองพื้นที่ที่มันเป็นบ่อเป็นแอ่งประมาณนี้ท่วมหมดพี่น้องตามท้องทุ่งตามนาอย่างเงี้ยท่วมหมด แต่ว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับบริเวณชุมชนเนี่ยมันจะไม่ท่วม เพราะว่ามันมีคันกั้นน้ำอยู่นะครับ ก็ไม่ท่วม แต่ปีนี้ บอกว่าน้ำเนี่ยมันไหลบ่ามาแล้วนะครับมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็มี นะครับก็คงจะไม่รอดพี่น้องคงจะไม่รอด แต่ว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็ พี่น้องชาวบ้านนะครับที่เขามีอาชีพทำไร่ไถนาเนี่ยนะครับเขาเริ่มเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ ทีนี้ในพื้นที่สุพรรณเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นพี่น้องที่อื่นเนี่ยเขาจะ เรียกว่ามีอะไรนะครับที่อื่นอย่างในภาคอีสานเนี่ยจะอยู่ในชุมชนเป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหมแต่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยไม่ใช่อ้าวตกหนักจริงๆพี่น้องนะครับ ในสุพรรณบุรีเนี่ยไม่ใช่พี่น้อง สุพรรณบุรีเนี่ยส่วนมากนะครับในพื้นที่ตำบลไผ่กองดินตำบลโคกคาม ตำบลวัดดาวใช่ไหมตำบลองครักษ์พวกนี้ พี่น้องประชาชนชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาอาศัยอยู่ ข้างแม่น้ำนะครับเมื่อน้ำมันท่วมเนี่ยแน่นอนเลย เกือบมิดหลังคาเหมือนกันพี่น้อง ตามที่ได้ไปดูทุกๆปี นะครับถึงแม้ว่าบนถนนเนี่ยในชุมชนตำบลไผ่กองดินเนี่ยมันจะไม่ท่วมแต่ว่าในพื้นที่ที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตาม ลำห้วยตามลำคลองอย่างเงี้ยนะครับท่วมหมดพี่น้องท่วมหมดนะครับ ตอนนี้ก็ตกหนักเหมือนกันนะครับตกหนักเหมือนกันคงจะไหวไหมเนี่ย จริงๆอยากให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศว่าเอ๊ะ ลุงนนท์หรือว่าพี่นนท์หรือว่าน้องนนท์อยู่แบบไหนอยู่ยังไงสภาพของชุมชนเป็นแบบไหนเวลาฝนตกอยู่อย่างไรนะครับก็ มาถ่ายทำคลิปบรรยากาศให้ พี่น้องได้เห็นตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้องน้ำก็เริ่ม สาดเข้าไปในบ้านแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีเขาเรียกว่าแม่บ้านนะครับเดี๋ยวแม่บ้านเขาก็ เขาเรียกว่าทั้งกวาดทั้งเช็ดทั้งถูเองนะครับเราไม่ต้องไปเดือดร้อนพี่น้องนะครับ เขาเรียกว่าเราเป็นประมุขของบ้านมีหน้าที่ว่าหนึ่ง มาพูดมาทำอะไรในบ้านก็ทำได้แต่หน้าที่ซักเสื้อผ้า ถูบ้านเช็ดบ้าน ที่หลับที่นอนห้องน้ำนี่มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านเขา มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปแย่งงานเขา นะครับจำไว้นะครับอย่าไปแย่งงานเขา นะครับแล้วก็การที่เขาเรียกว่ามีแม่บ้านเนี่ยนะครับมันมีข้อห้ามหลายอย่างเหลือเกินพี่น้องนะครับหนึ่ง อย่าไปเรียกเมียว่าแม่ สอง อย่าไปนอนหนุนตักเมียเมื่อไปนอนหนุนตักนี่เมียมันเข้าใจว่าเราเป็นลูกนะครับอย่างกรณีไปเรียกแม่เหมือนกันมันก็เข้าใจว่าเราเป็นลูกอีกนะครับที่สำคัญอย่าขอเงินเมียขอเงินเมียปุ๊บมันก็หาว่าเราเป็นลูกอีก ที่สำคัญสุดๆก็คือหนึ่งอย่าไปดูดนมเมียดูดนมเมียปุ๊บนี่เขาหาว่าเราเป็นลูกนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะกดขี่จะข่มเหงพวกเรายังไงเนี่ยเขาก็ทำได้เพราะฉะนั้นนะครับ ชายฉกรรจ์ชื่อไอ้แผนเนี่ยจำไว้อย่าทำสี่อย่างที่ ผมได้บอกไว้หนึ่ง อย่าเรียกเมียว่าแม่ สอง อย่านอนหนุนตักเมีย สาม อย่าขอเงินเมีย สี่ อย่าดูดนมเมีย เตือนไว้เท่านี้แหละ